บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจเช่นเดิมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคย ก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งเป็นแบรนด์ Mitsubishi หลายคนคงชอบแบรนด์ Mitsubishi กันอยู่บ้างเนาะต้องบอกว่าแต่วันนี้ที่เราจะมาแนะนำก็คือเจ้า Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.4 GT Plus รุ่นนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 เรียกได้ว่าปียังน้อยในส่วนของตัวรถนี่ต้องบอกเลยว่าคันนี้การันตีรถบ้านแท้ 1000% เนาะตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแถมที่สำคัญเราการันตีเครื่องยนต์ให้อีกด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของความสวยของตัวรถกันอย่างเจ้าคันนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นสวยในส่วนของด้านหน้า เพราะว่าหน้าเนี่ยเป็น All New Triton ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ LED Daytime นี่แล้วก็ไฟคู่หน้าเขาเป็นอยู่ตรงนี้กระจังหน้านี่ตัดด้วยโครเมียม แล้วก็ความสวยอีกจุดหนึ่งเขาบอกว่ากันชนหน้าหรือกระจังหน้ากันชนเนี่ยเขาเป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถแบบนี้เลย ตัวรถเป็นสีเทา กระจังหน้าส่วนบนนะเป็นสีเทาแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำ ตัวด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมีขอบสเกิร์ตสีดำตัวนี้ตัดทำให้รถเนี่ยมีความหล่อโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าเนาะยังมีตัวกล้อง ซึ่งตัวกล้องเนี่ยเขาบอกว่าตัวรถเนี่ยมีในส่วนของกล้องรอบคัน กรณีคุณถอยหลังหรือ เขาเรียกว่าในจุดอับก็จะมีกล้องตัวนี้ที่ช่วยนะครับ ตัวยางมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี 2019อ๋อเรียกว่าได้ยางติดรถ ตัวรถเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งาน ยางก็เลยยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ ตัวล้อเป็นอลลอยตัด สีเงินตัดสีเทาของตัวรถเลยนี่นะ ให้ความสวยโดดเด่น ด้านข้างเขาบอกว่าตัวชายบันไดมีร่องรอยรอยขึ้นเพียงเล็กน้อย นี่ถลอกเพียงเล็กน้อย ตัวอื่น สีดำสนิท น่าใช้งาน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ให้แล้ว แล้วก็ ด้านล่างคุณสังเกต อันนี้คือกล้องนะครับ กล้องของตัวรถของเขานั่นเอง ตัวรถอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ รถปีใหม่ ตัวรถ คัสซีต่างๆนะ ไม่มีรอยทำเลยนะครับ สีดำอันนี้คือออกจากโรงงานเลยนะครับ ตัวท่อไม่มีสนิมเลยดูท่อแอบดูนิดหนึ่งนี้ยางอะไรยังอยู่ครบยางอะไรยังอยู่ครบนะครับ กระบะ liner นะครับเปิดให้ดูก่อน เขาบอกว่า กระบะบางคันเนี่ยนะครับ ใส่ของหนักพวกนี้จะมีรอยหมดแล้ว อันนี้มีร่องรอยเพียงเล็กน้อย กระบะเป็นกระบะของมิตซูเลย คือ liner ใส่ของมิตซูมาเลยนะครับ ตั้งแต่ออกจากโรงงานมา กล้องด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับ กล้องด้านหลังอีกหนึ่งจุด แล้วก็เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวนี้จะเป็น LED เหมือนกันนะครับ ตัวรถรุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะไม่เวเคลียร์ดีเซลแล้ว ก็เรียกได้ว่าจะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้อันนี้ลองขับมาละน้ำมันขีดเดียวเติม300วิ่งจากเพชรบุรีมาหัวหิน สบายสบายเลยในช่วงน้ำมันแพงก็ ใช้พวกนี้แหละประหยัดน้ำมัน กุญแจเป็นกุญแจแบบ immobilizer นะแบบนี้นะครับถ้าเป็นพวกเก๋งบางคันก็จะมีเขาบอกว่ามีตัวเปิดแบบนี้แต่ถ้าเป็นกระบะ จะมีแค่สวิตช์เปิดปิดหรือถ้าคุณพกกุญแจไว้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์แค่กดนะครับ ตัวล็อกก็จะเปิดให้แล้ว
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ภายในนะครับรุ่นนี้เป็นตัว GT Plus ซึ่งจะแตกต่างจากตัว GT Premium ก็คือตัวเบาะไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ หนังแต่ไม่เป็นไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ตัวรถ เป็น แบบ push start นะครับตอนนี้ไมล์อยู่เพียงขอโทษนะครับต้องขออภัยจริงๆตอนแรกบอกไปไมล์ 56,000 โลนะแจ้งกลับกันคือไมล์ 65,000 โลนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วก็มีตัว cruise control นี่หรือ Adaptive Cruise Control ตรงนี้นะครับก็ ทำให้ถ้าเข้าเกียร์หรือวิ่งอยู่แล้วอยากจะปรับเกียร์ก็สามารถปรับในส่วนของจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวจอเนาะรุ่นนี้เป็นจอ LCD นะยังเป็นจอ LCD รองรับ CD MP3 USB ช่อง AUX นะครับตัวแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วก็ มีพอร์ตรองรับในส่วนของ HDMI USB อีก1ช่องนี่แบบนี้เลย เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ ก็ ขออนุญาตลองสตาร์ทสักนิดนึงต้องบอกว่าเกียร์อัตโนมัติ ในส่วนของกล้องนะครับ รุ่นนี้นะครับ เวลานะครับตัวจอเป็นของมิตซูแท้เลยนะครับ ตัวกล้องรอบคันจริงไหมนี่นะ ก็จะมีการทำงานในส่วนของกล้องรอบคันกรณีที่คุณเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะแสดงตัวกล้องโดยรอบคันให้ โอเคนะครับ ในส่วนของ ด้านหลังนะครับรุ่นนี้เนาะ ผู้นั่งแถวที่2ตัวเบาะเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยแล้วก็อุปกรณ์จุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของผู้นั่งหรือเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกของผู้นั่งแถวที่2เนี่ยก็คือช่อง ชาร์จแบตหลายคนเนี่ยโดยสารรถ ก็อยากจะชาร์จแบตไปด้วยไม่ต้องไปเอาที่ชาร์จแบตจากผู้ โดยสารทางด้านหน้าหรือ คนขับรถก็มีพอร์ตของตัวเองเลยนะสามารถสตาร์ท สามารถชาร์จได้เลยดับเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะในส่วนของ rate ผ่อนแล้วก็ราคาขายคันนี้เนี่ยบอรถบ้านขายอยู่เพียง 669,000 บาทเท่านั้นกับ Mitsubishi Triton All New Double Cab เครื่องยนต์ 2.4 GT Plus ปี 2019 ไมล์วิ่ง 65,000 โลอ่ะอันนี้บอกเลขไมล์ถูกแล้วตะกี้บอกสลับกัน 56,000 เป็นนะ ไมล์ตอนนี้ 65,000 โล แล้วก็ราคาขาย 669,000 บาท แปลว่าคันนี้ถ้าคุณออกแบบฟรีดาวน์เนี่ยคุณจะผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นเองบอกกลมๆไว้ก่อนเลย 10,000 บาทเท่านั้น กับ Mitsubishi Triton แล้วก็ที่สำคัญ มีเครดิตออกแบบ0 บาทนะหรือฟรีดาวน์นั่นเองใครอยากเป็นเจ้าของ Mitsubishi Triton คันนี้ไม่ควรพลาดนะโอเควันนี้เดี๋ยว ผมขออนุญาตแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก็ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะที่ช่องทางเพจต่างๆหรือจะโทรมาสอบถามพี่มอดก็ได้นะครับว่าเอ๊ะลองขับคันนี้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะต้องบอกว่าขับนิ่มขับสนุกจริงๆกับ Mitsubishi Triton ก็โทรมาที่เบอร์ 0982496545 ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อน ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสเห็นรถสวยๆที่ทีมงานบอยรถบ้านเอามาให้ชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ